ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจประเมินราคาปรึกษาอสังหากับกิ๊ฟ ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของค่าเช่าภายในห้างสรรพสินค้าภายใต้สถานการณ์โควิด นะครับ มาดูกันว่า เป็นอย่างไร ในช่วงนี้ปัจจุบันนี้เป็นระลอก 2 แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่รอบแรกนะครับ มาดูกันว่าระหว่าง ผู้ให้เช่าคือห้างสรรพสินค้าและร้านค้าผู้เช่านะครับ มีเกิดการปรับตัวกันอย่างไรนะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ จากที่พูดไปนะครับว่าในสถานการณ์โควิด ที่ผ่านมาอันนี้เป็นข่าวของ ประชาชาตินะครับ ลงไว้เมื่อ 8 สิงหาคม 2563 เกี่ยวกับห้างร้านค้าในห้างทยอยปิดตัวเจรจาลดค่าเช่า เพื่อต่อลมหายใจนะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็คือลงไว้นะของตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2563 แต่ตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเป็นรอบ 2 แล้วนะครับ รอบ 2 แล้ว ซึ่ง จากรอบแรกเนี่ยนะครับทำให้ หลายร้านเนี่ยอยู่ไม่ได้นะครับ หลายร้านเนี่ยอยู่ไม่ได้ บางร้านเนี่ย อาจจะ ที่ผมไปคุยมานะครับ อาจจะมีการเปิดตัวแต่น้อยมากนะ ไปเปิดตัวเมื่อกลางปีช่วงโควิดพอดีไปปลายปีก็มีนะไปเปิดตัวในห้างนะฮะแต่ว่าตรงร้านนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีการทำสัญญากันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ทำสัญญาปลายปีแล้ว ซึ่งโควิดเนี่ยเพิ่งเข้ามาปลายปี 63 นะไปไม่ใช่ปลายปี ปลายปี 62 สิ ทำสัญญาตั้งแต่ปลายปี 62 มีการไปดูพื้นที่มีการออกแบบแล้ว แล้วก็ทำสัญญาอาจจะวางเงินกันแล้ว แต่พอเกิดโควิดช่วงมีนาคมปี 63 เนี่ยทำให้เขาชะลอการเปิด แล้วพอประมาณมิถุนากรกฎานะก็มีการมาเปิดร้านกันนะครับ มีการเปิดในห้างกัน ซึ่งเขาเป็นร้านที่เขาไม่ได้กล้าที่จะเข้ามานะ แต่เขาทำสัญญากันไว้ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ย พอช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับทำให้ผมก็ได้ไปสำรวจห้างหลายห้างนะครับ หลายห้าง ซึ่งขนาดห้างที่อยู่ใน prime area นะครับ เดิมเนี่ยอย่างพวกค่าเช่าพวกจากบูธ organize นะครับจะราคาอยู่ที่ 2,000 บาทต่อตารางเมตรนะ 2,000 บาทต่อตารางเมตร แต่ปรากฏว่าพอในช่วง ที่เราก็ยังไม่ได้ไปติดต่อนะ พอสักพักหนึ่งผ่านไปสักพักหนึ่งนะจาก 2,000 เนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่ถึง 1,000 บาท ไม่ถึง 1,000 บาทนะเพราะอะไรเพราะไม่มีคนไปเช่าเลยนะ organize ต้องลดราคาหรือบางห้างนะครับราคาอยู่ที่ 1,000 บาทขึ้นไปสุดท้ายแล้วเหลือ500 บาทก็มี นะอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดช่วงประมาณตุลาถึงธันวาคมในช่วงรอบแรกนะครับแล้วบางร้านเนี่ยอย่างในช่วงเจนะที่ผมไปดูในห้างแห่งหนึ่งนะห้างแห่งหนึ่งห้างใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่ง ปกติ คนจะเยอะมากช่วงเทศกาลเจมีการออกบูธร้านเจเยอะมาก ปรากฏว่า พอถึงเทศกาลในปีตุลาคมนะช่วงปลายปีที่ผ่านมาช่วง 2563 แม่ค้าร้านค้าในแถวนั้นเนี่ย แย่เลยครับเพราะค่าเช่าเนี่ย ค่าเช่าของปี 63 เนี่ยตุลาคมเนี่ย เขาเป็นการ เก็บมาแล้วนะครับเป็นการคุยกันแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยโควิดอาจจะเบาบางไว้แล้วช่วงตุลาไปปลายเดือนนะ ปรากฏว่าแต่คนยังกลัวอยู่นะค่าเช่าเนี่ยเท่าเดิม ร้านค้าเนี่ยค่าเช่าเท่าเดิมกับปี 62 มันเป็นเรื่องของบูธเจคนก็คาดหวังว่าเทศกาลเจเป็นเทศกาลคนทำบุญนะอาจจะแบบ คนออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเหมือนเดิม แต่ สุดท้ายแล้วค่าเช่าเท่าเดิมแต่ปรากฏว่าลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ย น้อยลงกว่าเดิมเนี่ยเกินครึ่ง แต่รายจ่ายเท่าเดิมนะครับหลายร้านเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่เหลืออะไรเลยแต่ก็ต้องทำต่อไปเพราะว่า จ่ายเงินไปแล้วนะอันนี้เนี่ยแล้วก็ประกอบกับว่าบางห้างนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมเจอมาก็เหมือนกันนะให้เช่าพื้นที่ใหญ่เลยคือจะทำห้างแบบว่าให้ใหญ่ ใหญ่แบบว่า ใหญ่ไว้ก่อน ใหญ่ไว้ก่อนนะ20ตารางเมตรอย่างเนี้ยให้ค่าเช่าอยู่ที่แบบคือต่อรองยังไงนะก็ไม่ยอมสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องยอมเฉือนค่าเช่าลงนะครับ อย่างที่ผมแบบว่าต่อรองกันได้เยอะนะสำหรับผู้ประกอบการ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่อยากจะไปเช่าในห้างแล้วคิดว่ามีสายป่านหรืออาจจะ มีการทำการตลาดที่ดีนะครับก็ไปได้นะเพราะอย่างผมเนี่ยตอนแรกเสนอมาที่ 25,000 เนี่ยสุดท้ายแล้วยังไปจบที่ 15,000 เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยไม่มีใครเข้าไปเพราะห้างเนี่ยมีเงื่อนไขเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจ่ายล่วงหน้า4เดือน ต้องเซ็นสัญญากัน1ปี นะถ้าเกิดสมมติเลิกก่อนก็คือยึดมัดจำเลยนะครับยึดหมดเลยนะห้างยังใช้ ระเบียบอย่างนี้ก่อนโควิดนะครับทำให้ผู้ประกอบการหลายเจ้าเนี่ยพอจ่ายไป4เดือนโอ้ค่าตกแต่งร้านเนี่ยเบ็ดเสร็จ 2-3 แสน พอจ่ายไปแล้วเนี่ยเกิดขายไม่ดีเลิกไม่ได้อีกนะฮะพอเลิกแล้วเนี่ยโดนยึดมัดจำทำให้หลายห้างเนี่ยนะครับเริ่มร้านค้าเนี่ยเริ่มที่เป็นพื้นที่ว่างเนี่ยยังไม่มีใครกล้าเข้าไป นะครับแล้วก็ประกอบกับที่ผ่านมาก็มีเรื่อง Delivery อีกที่ ร้านค้าเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพาในนั้นแล้วนะครับอาจจะใช้ตามไปเช่าอาคารพาณิชย์แทน ไปเช่าในพื้นที่อื่นแทนนะครับแล้วก็ใช้ช่องทางอื่นของ Delivery เพราะที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าบางทีนะในร้านค้าเนี่ยยอด Delivery เนี่ยราคาเนี่ย สูงเกือบเท่ากับการขายในห้างเลยนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ ผู้ประกอบการที่เป็นร้านค้านะครับ อาจจะต้องเริ่มคิดและตัดสินใจให้ดีถ้าเกิดจะ ไปเปิดร้านค้าใหม่ในห้างและถ้าห้างยังไม่ปรับตัวตรงนี้นะครับอันนี้ก็คงต้องเป็นโจทย์ของห้างต่อไปนะครับว่าจะปรับตัวยังไงตอนนี้ก็คือระลอก2ด้วยนะครับ อย่างที่ทราบกันนะที่บอกไปแล้ว ทุกวันนี้ ผมว่า ห้างสรรพสินค้าต้องปรับตัวค่อนข้างเร็วนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ร้านค้าที่จะเข้าไปอยู่ในห้างก็จะเป็นแต่รายใหญ่ๆรายเล็กไม่สามารถเข้าไปอยู่ได้เลย ส่วนรายเล็กนะครับก็ต้องหาช่องทางในการขายทางอื่น ถ้ายังไงนะครับชอบเพจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดเพจด้วยนะครับ แล้วก็ใน YouTube กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งด้วยนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับขอบคุณครับ